สวัสดีครับ อันนี้เป็นการสาธิตการใช้กระปุกออมสินนับเงินอัตโนมัตินะครับ เนื่องจากออมสินในปัจจุบันของเรานะครับ ไม่สามารถนับยอดเงินในกระปุกออมสินได้นะครับ เราจึงได้คิดประดิษฐ์ออมสินนับเงินอัตโนมัตินี้มานะครับ โดยสามารถนับยอดเงินที่หยอดในกระปุกได้ อีกทั้งยังสามารถนับเหรียญต่างๆที่หยอดไปในกระปุกได้อีกนะครับ ส่วนประกอบของโครงงานนี้นะครับ อ่าบอร์ด เอส ที เอ็ม สามสิบสอง เอฟ สี่ นะครับ บอร์ดไมโครที่ใช้เขียนนะครับ แอล ซี ดี แสดงผลนะครับ แสดงจำนวนยอดเงินที่หยอดไปกับจำนวนเหรียญที่หยอดนะครับจำนวนเหรียญต่างๆที่หยอด สวิตช์รีเซ็ตครับ กดเวลาเหรียญเต็มกระปุกแล้วนะครับ เราสามารถเอาเหรียญออกแล้วกดรีเซ็ตค่าให้เริ่มหยอดใหม่ได้นะครับ อ่า อะแดปเตอร์แปลงไฟเป็น สามจุดสาม กับ ห้า โวลต์นะครับ ใช้จ่ายให้บอร์ดไมโครกับ แอล ซี ดี กับเซนเซอร์นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเซนเซอร์สามตัวนะครับ อยู่ในกระปุกนี้นะครับ อ่า เราจะมาไอ้ลองหยอดเหรียญกันนะครับ เริ่มแรกก็เปิดสวิตช์ก่อน อ่า ดูจำนวนเงินจะมีศูนย์บาทอยู่นะครับ ปุ๊บ อย่างแรกเราก็หยอดเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทนะครับ อ่าจำนวนเหรียญก็จะขึ้น จำนวนตังก็จะขึ้นหนึ่งบาทแล้ว เหรียญหนึ่งบาทมีหนึ่งเหรียญนะครับ อ่า เราจะหยอดหยอดเหรียญบาทอีกเหรียญหนึ่ง ปุ๊บ เราจะมาดูกันนะครับ อ่า จะเป็นสองบาท และจำนวนเหรียญหนึ่งบาทมีสองเหรียญนะครับ ทีนี้เราก็จะหยอดเหรียญ เหรียญห้าบาท ไปสองเหรียญ อ่า เราก็จะไปดูยอดเงินกันนะครับ อ่า มีจำนวนเหรียญห้าบาทสองเหรียญ แล้วยอดเงินรวมในกระปุกตัวนี้สิบสองบาท ต่อไป เหรียญสิบนะครับ เราจะหยอดไปสองเหรียญ เราก็มาดูยอดเงินต่อนะครับ อ่า ยอดเงินทั้งหมดจะเป็นสามสิบสองบาทครับ โดยจำนวนเหรียญบาทมีสองเหรียญ จำนวนเหรียญห้ามีสองเหรียญ จำนวนเหรียญสิบมีสองเหรียญนะครับ อ่า ในถ้ากระปุกออมสินที่นี้นะครับ ถ้าเต็มแล้วนะครับ เราสามารถ แกะ ถอดไอ้นี่ออกได้นะครับ อ่า เพื่อเอาเหรียญออก แล้วก็เราก็กดปุ่มรีเซ็ต เนี่ยกดปุ่ม reset ปุ๊บ ค่าก็เริ่มเป็นศูนย์ใหม่นะครับ แล้วก็เราก็สามารถใช้ออมสินต่อใหม่ได้อีกนะครับ อ่า โครงงานนี้ครับสามารถใช้ได้จริงนะครับ แต่จะมีข้อบกพร่องก็คือ ไม่สามารถใช้กับธนบัตรและก็เงินเหรียญสองบาทได้นะครับ ก็ขอจบ การนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ